สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทเกอร์โอมนะคะ ตัวเองเอาขึ้นไปและตัวเองก็ได้เอาลงมา เอามาละแม่เพลือตอดเพลือ
มีแตนนะมีแตนจ้ะที่
ฮะ
เอาแต่แต่สิ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ ฮะ
มีแตนว่ามีมองขาทางกล้องไหม
กินข้าวบ่
กูเอาลงมาได้ดอกป่ะนี่
ขอข้าวหน่อยมีถุงไหมคะ
เดี๋ยวจะติด
เอาละแม่
มีถุงว่าไหม
มาแม่นข้าว
แตนพี่เลือตอด
ที่เลยแล้วข้าวหอมหอมนี่ขึ้นโอ้ที่ติดบ่ถุงถุงนี่นี่นี่ถุงกันร้อนนี่
น้องแพรวเข้าครัวกลาง เอาข้าวบ่กินกับอะไรคะ
แบบตามแจง
ตำแตงอีกแล้ว
แกงปลานั่นเด้อน่ะแกงปลาอยู่ในหม้อ
ข้าว
นั่น นั่น
เอ้ยเปิดแล้วนะ
เจ้าของเอาขึ้นไปซื้อ เจ้าของก็ได้เอาลงมาเถอะ
เอาไปเลยไปซื้อ ยาชาติแบบเจอเงินปะ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เจอเงินแสนปะ
เบิ่งแน่
บู
ป้า
ย
สูงกว่าเก่าป่ะนี่
ปวดโถเนาะ
เอาลงมาเถอะแล้วแม่
บอกว่าตอนไปอ่ะให้เอาที่พัก
เร็ว
ตักตักไปได้ชาติกลางยา
ไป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 หาให้บุ้งให้เบี้ยมัน
อ่านแล้วเลยบาทนี้
อุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะเอาลงให้
แดน
อ่ะ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
เอาลงมาเดี๋ยวนี้
ย่าที่หากุญแจรถก็หา
บ่อยมากใช่ไหม
บ่อยมากเลยกุญแจหา
โอ
บาง้ทีก็อยู่ในโคมไฟ
อืม
บางอ่าหลายครั้ง เดี๋ยวกุญแจหาย เดี๋ยวขาตั้งกล้องหาย หลายอย่างอยู่
ไปทะเลกิน
พูดเหรอ
แกงปลานี่นึ่งพักแกงปลาเอาเลยนึ่งมะเขือ
เอาแม่มาอื่นนะ เอาแม่
ไม่ชอบ
มีอะไรกินเนาะเช้านี้แม่ครัว
ไม่เอาเรามีกับข้าว
โอ้โหมีแจ่วมะกอกพันปี
ไป เดี๋ยวตามไปค่ะ
มากินข้าวไหม
กินแล้ว
อยู่ด้วยกันมาพันปี
ตักเอาแม่
พี่เสือกินข้าวหรือยัง
ก็เห็นแจ่วมะกอก ทุกวัน
แล้ว
จ้ะ
ตักเอาแม่แกงปลาน่ะ
อ้าว
แม่ตักใส่ถ้วยน่ะ
ฮะอะไรนะมีแกงอะไรนะ
แล้วค่ะ
เออรอช่างมาเนี่ยนะเมื่อไหร่ช่างจะมา
รอสักกัน มาแล้วผสมปูน
โอเค
แพรบอกว่ามีพนักงานนั่งรอ
ทุกท่านนะคะ
มาเลยเด้อหมอลำสิคืนทางเลยเด้อ
ช่างมาแล้ว
อ่ามีคนช่วยผสมปูนละ
น้ำแข็งมายัง
บอ
วันนี้ก็กินน้ำแข็งนะครับ
วันนี้งดนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะไม่พูดอย่างนั้นนะ ไม่ได้นะ เราขาดน้ำแข็งมันขาดใจ
อืม ใช่ไหม
วันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้
เออ
สมปูน
วันนี้วิวคืองามเดี๋ยวปะ
ไม่
ไม่
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
อุ้ยสวยจัง
หายางมัดผมไม่เจอ
สวยสวย
สวยจริง
หายางมัดผมไม่เจอ
คิวเป๊ะคิวปังตาเป๊ะมาก
เออ ไม่
เออเออใช่ใช่ใช่คิ้วเป๊ะมากวันนี้
บอก
ไป
ใช่
เอ้ยวิว
แต่ละวัน
เออ
แบะปูน
เอา
เอา
อะไรนะ
วิว
อะไรนะ
แต่งตัวสวยมาแปะปูนฮะ
ขาย้องเลย
ขายยอง
ขายอง โอ้มันยองไซ
เออ
เออ
ไปแบะปูน
มันยองไซ
เออ
จะฝากซื้อไหมพี่ว่าจะพี่จะไป
ไปไหน ซื้อคนหรือวะ
เออเปิดฝากซื้อโค้กซื้อน้ำคงน้ำแข็งก็
น้ำแข็ง
เอาวันนี้เขามี
ฝากได้
ฝากค่ะ
เติมบ่
อืม
เออเพราะว่าเดี๋ยว
มีเปิดร้าน ฝากฝากอ้ามฝากซื้อน้ำแข็งแล้วพี่
ฝากค่ะฝาก
เออโอเคโอเค
พี่แอนฝากซื้อน้ำแข็งหน่อย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
เอามาไว้ในถังได้อยู่เลยเนาะ
ไปไป
ขออนุญาตถามได้บ่
ไปซื้อ อืม
เป็นอย่างนะ
อ้าวอ้าว
กินข้าวกับหยังมื้อนี่
อ๋อ
ขอกับน้ำ
เป็นอย่างเกาะนะ
แตง
ยังไม่สั่งนอน
ตำแตงอีกแล้ว
ยังบ่ซื้อนอน
เออ
เออกำลังหา
น้ำแตง
เออ
ไฟผุนขี่กับไฟผุน
โอ้
แต่ถ้าเราต้อง
ย
ตำหุ่งไม่เอาเอาตำแตง
เราต้องหาไม้กวาดมากวาดอันนี้ให้ช่างนะนี่
ยำไม่ได้
อ๋อ
โอ้เมื่อวานนี้ก็ก็กวาดอยู่วันนี้ยังไม่ได้กวาดเลย
โอ้โหร่วงเลยร่วงเต็มเลยนะดู
นี่นะคะ ช่างก็มาแล้ว เดี๋ยวเริ่มทำงานนะคะ
ใบไม้ร่วงเต็มเลย
ใบไม้ร่วง
อืม
ถ้าเงินหล่นลงมานี่โอ้ยแย่งกันเก็บขนาดนี้
ไอ้โค้ก น้องแพ้วว่าอยากกินตำแตง
กินแล้ว
กินเรียบร้อย
อ้าว กินแล้วเหรอ
กินกินตำแตงปะกินคู่มือดิ
กินทุกวัน
มากินตามแตงขนาด
บ่แม่นโคกยำมาหือใจ
อ๋อ
เออ โอ้โห
ค่างานป่าเลยกับบ่ได้ไปหาหมอ
อ่ะ
อ๋อ นี่ครับ
อาทิตย์ละ
กินได้แต่ของอ่อน
เออ
อืม
อุ้ยไม่ได้กิน
อร่อยวันนี้
เอหนุ่มโค้กเวลายิ้มนี่แบบ
อเมริกาโน่เลยอะวันนี้ไม่ได้
วันนี้น่าจะ
น่ารักเนาะ
กินอเมริกาโน่เลยอะ
น่าจะ
ๆ
หนุ่มโค้กต้องยิ้ม
มี
อืม
วันนี้ไม่ได้กินอเมริกา
บ่อยๆนะ
มีคนผสมปูนเยอะนะครับ
โน่เลยอะ
เพราะว่าคอนเทนต์อื่นไม่มีแล้วนะ
โอสเอา
โดยโดย
ใช่ไหมพี่แอน
น่าน่าสงสาร
ไม่ ไม่ได้แล้ววันนี้ไม่ได้แล้วเออสงสัยจะต้องนี่แหละ
อ๋อ
น่าสงสาร
ต้องขอบคุณ
อ๋อ
จังเลยอ่ะ
เต๋อนะ
น้องแมวร้องไห้แล้ว
เออ เต๋อได้ไปช่วยผสมปูนช่างแล้วงาน
กินอย่างอื่นแทน
ก็น่าจะได้อยู่กับช่างทั้งวันนะครับ วันนี้ EP หนึ่งถึง EP
ช่างปั้นถึงกับร้องไห้
EP
โอ้ยมีการป้อนกันด้วยด้วยด้วยโอ้โหเดี๋ยว
EP แปดนะครับ
ไม่ทัน
เดี๋ยวก่อน โอ้โหป้อนกันด้วยงานนี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
หวาน
หวานคัก
หวานเจี๊ยบ
แซ่บแซ่บ
วัดตา
หวานอีหลี
อืมอืม
หวานเลย
บอบอบอ
หวานมากเลย
อืม
หวานจริง
หวานเหมือนคนไม่ป้อนนะ
หวานเจี๊ยบ
บอโอ้ย
เค็มเค็ม
ฮะ
เล่นเวลามือ
เค็มขี้มือบอนะ
เค็มนิดนิด
อืม
วันนี้มีตลาดนัด เดี๋ยวไปหาซื้อส้มกินกัน
อืม
ไปเลยเดี๋ยวป้อนทุกคนด้วยนะ
ๆต้มจืดกันปะ
นี่คุณละคำไง
ป้อนทุกคน
วันนี้มันพุธ
อร่อยอร่อย
ยกเว้นไอ้โคงไม่ป้อน
เอ้า
วันนี้งานชิวๆใช่ไหมครับ
ละลายอยู่อยู่มือ
อืมว่ามีอยู่
อ๋อ
อ๋อ วันนี้งานคิวๆไม่ต้องเชื่อมเหล็กก็เลยแบบ
วัน วัน
ผสม
พี่แอนมาตรงปูนนะ
นี้ก็แปะปูน
วันนี้งาน
ผสมไม่ได้ผสมไม่ได้
พี่แอนท้องเหรอ อ๋อ อ๋อเนยพี่แอนท้อง
แอบไม่ได้ท้อง
หยอกหยอก
ประจำปี
เข้าใจเข้าใจแล้ว
ประจำปี
ประจำปี
ปวดปวดปวดท้องแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เอา
อ่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอดูงานช่างนะคะว่าช่างจะทำอะไรวันนี้
อืม
อ่าวัน
รอดูแอดมินวิว
มาผสมปูน
แบกปูน
แบกปูน
อืมเดี๋ยวเราหาไม้กวาดกวาดใบไม้
เอายับเข้ามาถมนะ
มา มาแบะมาหามปูนแม่ซู
เอาจริงไง
มาแม่มาหามปูนแม่
เอาจริงวะ
เออเต๋อหาปูนะเต๋อแล้ว
บอ หมายถึงเราอะคำสั่งเขาอะเอาปูนมาใส่
เอาทางเลย
ประท่านเนี่ยนี่
ถ้าเฮ็ดจังได๋เฮาง่ายนี่ยับไปแล้วพูดอีกจังไดบ่
บ่เอานี่แหละ
บ่
ครับ
อ่ะเคลียร์พื้นที่ให้ช่างนะคะ
มาใครจะแบกปูนทุกคน
เอาใครแบกปูนเต๋อเต๋อ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เต๋อไม่มีขาตั้งกล้องเต๋อน่ะ
อะไรนะ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ใครจะเป็นผู้แบกปูน
เออนั่นแหละ
สรุปเขาเอาปูนหรือเอาทรายใส่กันใส่ก่อน
เอาทราย
ใช่ก่อน
เอาทรายใส่ก่อน
อืมแล้วจะให้แบกทำไมเร็ว
ให้แบกเฉยๆ
โด
อ
โอื
ม
้
แม่นว่าไอ้โค
แม่ไว้ไหมผ่านหรือเปล่าไว้
พาดเสื้อบ้าไว้แล้วก็เดี๋ยวไปตักทรายมาเสิร์ฟเจ้าก็พาดเสื้อบ้าไว้ก่อน
เออเอา
อืม
เอาบ่ได้ร่อนบ่เจ้า
หึ
บ่ได้อัน
ร้อนเลย
ร่อนทรายบ่
มีร้อนมันเสียสิ
อ๋อ
มันมีทันโหนด
อืม อืม
โหนดอยู่ตรงร้อน
อือฮึ
อืม
เอาเอาขั้นตอน ปูนเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่
ขั้นตอนก็ ถามแล้ว
เอา
ปัญหางานอยู่หุ่นไหม
โอ้คนหางานเหรอ
โอ้ยหัวหน้างานหันหลังแท้
คนหางานงานหลักใส่เลยเนาะ
งาน
หัวหน้างานหันหลังจะเลยเนาะ
อันหัวหน้างานก็
เอา
เป็นกรรมกรนะสิ
ยานกล้องค่ะนะ
อ๋อเอาสรุปไผเป็นหัวหน้าบ่เนี่ย
บ่มี
บ่มี
บ่มีหัวหน้า
เอ้ยตามพูดไปนะจะขึ้นไปมัดต่อให้มัน
อ่ะเดี๋ยวเริ่มงานกันนะคะ
อาจจะคุไอ้คนสิเหลียวเบิ่งกล้องก็ได้เป็นสิเว้านะมาหาถ่ายคลิปเพิ่นก็บ่เว้าเด้
อืม
จางเก็บงานนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยผสมปูนนะคะ
เห็นว่าน้องบ่มีคอนเทนต์ก็ เว้าให้น้องแหน่
ทุกคน
ต้องได้ไปถามเอานะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอความอัปเดตนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ย่านแล้วไง
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ย่านได้ครบคลิปก่อนเลย
กด subscribe เป็น
บอก
เนี่ยครบคลิปแล้วก็สิหายไป
กำลังใจให้ช่องไทโก้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ่บ่หายบ่หาย
มันได้หาแล้ว
ลงคลิปแล้ว.